น่าดูเปิ้นปะกั้นนะ เปิ้นกั้นหื้อสัตว์กิ๋นหญ้าเป๋นหย่อมเป๋นหย่อมเน่อ ถ้าบ่กั้นมันนะ มันก็ไปทั่วนะ มันก็กิ๋นบ่เป๋นระบบระเบียบอะ หญ้ามันก็บ่เกิดอะ ต้องกั้นหื้อมันกิ๋นเป๋นแถบเป๋นแถบแล้ว พอหญ้าแถบนี้หมด ก็ย้ายไปแหมแถบนึ่ง พอแหมเดือนก็ย้ายมานี่ หญ้ามันก็ขึ้นแหม ถ้าบ่กั้นจาอี้มันเดินไปทั่วนะ หญ้าอื่นก็ขึ้นบ่ได้นะ นะ หันก่อ นี่เปิ้นกั้นมันนะ เนี่ย กั้นหื้อมันกิ๋นจาอี้อะ เดี๋ยวแถบนี้หมดเสี้ยงแล้วเปิ้นก็จะย้ายมันไปแหมแถบปู๊นน่ะ นั่นๆ เอาแถบปู๊นยังเขียวอยู่นะ กว่าจะหมดแถบแต่ละแถบก็พอดี หน้าหนาวพอดีอะ พอหน้าหนาวเปิ้นเก็บไว้ในโฮง เปิ้นก็จะเอาหญ้าตี้เปิ้นเก็บไว้นะหื้อมันกิ๋นกับอาหารนะ เปิ้นหื้อมันกิ๋นหญ้านี่นะเนี่ย กิ๋นหญ้าอย่างเดียวนะนี่นะ บ่จะหันมีอาหารเลยนะ หันบ้านเฮายังว่ามีอาหารเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นี่เปิ้นจะเลี้ยงนะเนี่ยฮะ วันค่ำวันค่ำหันมันกิ๋นกะหญ้านะ มันก็ แพะก็ว่าแกะนี่ก็ว่าหยังนี่ บ่ฮู้แพะก็ว่าแกะ นี่แกะเนี่ย อันนี้แกะ อันนี้ถ้าจะแพะ อันมีเขานี่แพะ อันมีขนนี่แกะ ฮะ เปิ้นเลี้ยงตวยกั๋นเหรอ นะ พอร่องรอยก๋านท่วมของน้ำอะ มันขึ้นมาบนเพ่นน่ะนะ อาทิตย์แล้วน้ำท่วมหมู่บ้านนั่นนะ นี่ เมื่อวานฉันไปเที่ยวบาร์ ฉันไปเจอหมาและไปเจอแพะ เนี่ยแพะ อันเนี้ยแกะ อันมีเขานี่แพะนี่ นี่ เขานี่แพะนี่ แงะแงะ แงะแงะ แพะแพะ แปะแปะ แงะแงะ แงะแงะ แปะแปะ แปะแปะ อันนี้แกะ มีขนนี่แกะ อันตี้บ่มีขนนี่แพะ เปิ้นบีบเอาน้ำนมมันอันนี้นะ เนี่ยนะ พอมันอ้วน ออกตอกออกตอกไปเลย